กิจกรรมเฮียเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะทำ flat track เล่นๆนะอยากเออเล่นปุ๊บไอสัตว์ไม่มีรถทั้งนั้นเราก็เลยจะไปดูรถใหม่วันนี้ก็เลยมาหารถกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆคนละคันเลยนี่คุณนี่สี่คันเลยนะอ่าดู ห้าสี่สามสองไป
My brother's going down the drain. My sister's living the dream. But everybody.
กิจกรรมเฮียเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะ คือเริ่มต้นจากอะไรสนาม flat track ทำ flat track เล่นๆนะอยากเออเล่นปุ๊บไอสัตว์ไม่มีรถทั้งนั้นเสียงดังก็ไม่ได้เกรงใจชาวบ้านเขาเราก็เลยจะไปดูรถซะหน่อยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเลือกรถรุ่นอะไรที่จะเอามาเล่นนะครับฝากติดตามเนี่ยรายการมากับมาร์คเดี๋ยววันนี้มาร์คจะพาไปดูว่าวันๆเนี่ยมาร์คทำอะไรบ้างหลังจากที่ทำงานทำรถทำอะไรวะทำทรงอ่าเดี๋ยวไปดูกันตอนเย็นๆอย่างนี้นี่นี่กี่โมงฮะ นี่คือเวลาที่ทุกคนจะต้องกลับบ้านแล้วนะแต่พวกเราทุกคนเรายังไม่กลับเรายังมีความสนุกรอเราอยู่ได้ปะ
โคตรดีเลยอ่ะ
รถเฮียเนี่ยแต่กูเล่นบ้างได้ปะอ๋อนี่แบบแรงเว้ย
อ๋อ
อ้าวทำไมของกูไม่นวดล่ะ อ๋อมันอยู่ด้านนู้นไอ้สัตว์
โอ้บอกมันนวดได้
ไง
บอกมันนวดได้
จบปะจ่ายไปด้วยห้าพันนะค่านั่งอะ
ก่อนจะไปเสียตังค์
ไอ้สัตว์ นมเลย
ร้านนี้
ร้านไหน
นี่ซ้ายมือนี่
อ๋อร้านนี้โอ้โห
เจพาข้าวต้ม
เฮีย
เจพาข้าวต้มนะครับต้ม
นี่แบบร้านแบบว่าวินเทจนะสมัยก่อนเนี่ยสองจังหวะต้องมาซื้อร้านนี้นะ
ร้านไหนครับ
ใช่ร้านข้างๆไม่ใช่ร้านนี้
โอเค
ป่ะถึงแล้วเดี๋ยวไปดูดิ เราไปดูกันครับว่า มีอะไรให้เราเล่นไหมป่ะ ว่าเราจะเล่นอะไรกันดี นี่นี่ร้านเก่าแก่เลยนะครับผมตั้งแต่เด็กเลยนะนี่รถคันแรกที่บ้านก็มาซื้อที่นี่นะเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย นี่โลโก้ เนื่องจากเราเนี่ยทำสนาม flat track ไปแล้ว เราแต่เราไม่มีรถที่มันแบบว่าอัตราเร่งแม่งดีๆเราก็เลยต้องมาหารถเพื่อไปขี่ในสนามมันรู้สึกว่าแบบว่าแม่ง flat track จริงๆนะมีการสไลด์ได้แบบ เหมาะวันนี้เราก็เลยมาดูนี่ ซี อาร์ เอฟ นี่ ของเรา ตอนนี้นี่คือคันแรกก่อนเดี๋ยวเฮียเขาบอกว่ามีสองสีเดี๋ยวมาดูว่า เราจะเอาสีไหนเออ เราชอบสีไหนเออรถมันก็หน้าตาแบบว่านะ สามร้อยนะเครื่องมันสามร้อยนะ ให้ตะมุยไม่เอาเครื่องสามร้อยเฮียมีน้ำแดกคนเดียวด้วยมึงดูกันดิ
แดงสวยกว่า
สีแดงสวยกว่าฮะ
มันเฮิบไปหน่อยนึง
อืม
ถ้าสีแดงมันจะสดกว่า
สีแดงแรงเลยแล้วสีแดงก็ไม่สีฮอนด้าเลยนะ ฮะ นี่ ปึ๊บ
It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law.
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทาง เอ พี ด้วยใช่ <laughs> สั่งให้ทีมงานเช็คใกล้ว่าใกล้ตรงนี้มันตรงมีตรงไหนมีของบ้างเพราะนั้นน้ำหนงน้ำหนักนะเราบอกนี่เราเป็นนักแข่งนะน้ำหนักน้ำหนัก นะสไลด์ดิสไลด์
ส่งให้เมียแล้ว
เงียบเข้าโค้ง ทางตรง หมอบ นี่อีกคันมาแล้ว เป็นไงโอ้โหเทา
ไม่ไม่ไม่
เชี่ยฮะ เชี่ยเทาก็ดีไอ้ยี่แม่งก็ดูดีเว้ย เรียบหรูดูแพง อันนี้ก็จะดูแบบว่าฮันด้าเลยนะ ถ้าคว้าไปเนี่ยอันนี้ฮอนด้าเลยนะ นะ ไอ้เหี้ยแดงกับเทาแดงชอบสีแล้ว
ให้เอามา
โอ้โหเหี้ยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองอะ
นะ
เอกสารอยู่ไหน
เออ เฮ้ย
ไปเอามาดิ
ไง
มันมานั่งนานแล้วบอกใจเย็นเดี๋ยว
สติ๊กเกอร์ เฮ้ยไอ้ชานเป่าตังเป่าตังมาดิวะ คนละคันเลยนี่คุณนี่สี่คันเลยนะ ซื้อเสร็จแล้วครับเรียบร้อยฮะ สุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยตอนนี้เราเลือกแล้วว่าเรา เลือกสีพระเอกใน Power Ranger สีแดงสมุทรปราการทักเลยนะครับใครสนใจรถ Honda นะบริษัท พี แอนด์ ซี Motorbike นะ อยู่กลางซอยแพร่กษาเลยร้านพนมมานิดนึงครับ พี แอนด์ ซี Motorbike ใครสนใจฮะรถ Honda Honda ลองติดต่อสอบถาม มาที่ โชว์รูมของเฮียเขา บริการดีครับผมว่องไว ดุจสายฟ้านี่ผมผมมาดูข้างหน้าเขาปิดแล้วเหลือประตูให้ออกอย่างเดียวนะ เรียบร้อยครับเฮีย
จากกิจบริษัท พี แอน ซี โอนสำเร็จแล้วโอเคขอบคุณมาก
ครับผม มาดูกันว่าเฮียเราจะแถมอะไรให้เรากลับบ้านบ้าง
น้ำไหนเนี่ย
ฮะ
ครับขับเล่นในหมู่บ้านหรือว่าขับ
ขับขับเล่นมีทำที่ไว้เล็กๆครับเฮียไว้ขี่เล่นกับ
อ๋อพวก
พรรคพวกกันอะไรเงี้ยครับอยู่ในแพร่กษาเนี่ยพุทธศรีนะครับเฮียเอาเลย ตอนนี้นะ ทั้งร้านเนี่ยวันนี้คือรอเรามาซื้อนะจริงๆเฮียก็จะปิดแล้วนะ วันนี้ จริงๆสนามมันเสร็จมาแล้วแล้วเราลองขี่กันแล้วมันขนาด flat track เนาะมันก็ไม่เชิงว่า flat track จริงจังอะแต่ก็พยายามทำให้มันแบบ ให้มันใกล้เคียงของจริงแหละแล้วคราวนี้พอขี่เนี่ยเรามีแต่รถที่มันแบบฮาร์เลย์อย่างเงี้ยเสียงมันดังพอเป็นรถเล็กกำลังมันก็น้อยวันนี้ก็เลยมาหารถกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ ไปดูแล้วมือหนึ่งมือสองโทรหา พี่ทนอ่าอยู่ฮอนด้าบอกพี่เออพี่พอแบบแนะนำได้ไหมมีศูนย์ตรงไหนที่มันอยู่แถวสมุทรปราการไหมพอดีผมอยากได้รถแกก็เลยแนะนำมาหาเฮียครับที่ พี แอนด์ ซี กาลาดเอ้ยใช่ป่าวะเออ พี แอนด์ ซี มอเตอร์อ่ามอเตอร์ มอเตอร์ไบค์ ตอนนั้นห้าโมงแล้ว ก็เลยออกรีบออกกันมาเนี่ยแล้วก็มาถึงก็เนี่ยดูสภาพปิดแล้ว <laughs> ปิดตอนนี้ปิดแล้วเหลือให้เรามาซื้อคนเดียว อ่ะ แม่งได้เสร็จแล้วเดี๋ยวใช้เลยเดี๋ยวไปดูสนามกันเลยวันนี้ว่าสนาม flat track ของเรามันเป็นยังไงอ่าที่บอกว่าเราทำมาไว้เล่นกันเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องรอเขา ประกอบรถให้เราก่อน เซ็นรถให้เราก่อนใส่แบตใส่น้ำมันอะไรพวกนี้ก่อน
Everybody out in the world, stop messing around. Calling all you freaks and nerds, you're just missing what you want.
นี่ เฮียแถมให้ด้วย สีแดงแรงฤทธิ์แล้วเรามีตัว test ครับคุณภาพอ้าวพี่มุ้ย ไอสัตว์อุปกรณ์ขี่กลับเลย ไป ซาน นี่เล่มรถเอกสารเดี๋ยวพี่ไว้ข้างในนะ ไป เฮ้ยหมวกเอาไปยัง เออ เหตุเกิดจากก็คุยกันไปคุยกันมานี่มันต้องเป็นรุ่นนี้ส้นตีนอะไรกันก็ไม่รู้ปุ๊บ ช่วงบ่ายมาแบบ ไอ้ต้องซื้อละ พี่โรดก็เหมือนกันไอ้ตีกับตัวยุเหมือนกันเฮ้ยไปเลยแพงซื้อหารถกันอยู่กี่ชั่วโมงวะน่ะสองสามชั่วโมงมั้งรถเนี่ยมาได้ว่ามันมีรถเอาสรุป ซี อาร์ เอฟ หารถกัน มือหนึ่งมือสองซึ่งราคามันก็ดีนะ ราคามันแบบมือสองก็ยังไม่ได้ก็ยังแสนกว่าอยู่นะ ก็ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อมือหนึ่งดีกว่า ก็เลยหารถแล้วก็เนี่ยมาซื้อเดี๋ยวไปดูดิว่ามันเดี๋ยวแม่งสไลด์ไม่ได้แม่งโดนกูด้วยเดี๋ยวกูบอกเลยเสียเอาสิลุงโรจน์อันนี้โอ้โหนี่ตัวใหม่เนี่ยตัวแรงเลยเนี่ยไอสัตว์ฮะเนี่ยบ่าวช่างยุเลยตัวเนี้ยฮะ
ตัวเฮียท้องเรื่อง
ตัวเฮียทางเรื่อง
นี่ยังน้อยไปแค่เดินทางเฉย
ฮะ
ออกเร็วออกดิเอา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 ใคร
เอาเด็กเด็กเด็กไปรอบอรอบนึงก่อน
ไม่เอาครับได้ครับ ได้ เฮ้ยลุงไม่ยอมลา
โอเคนี่มา พาไปดูสนามนี่คือสนาม flat track ที่เราทำกันเองนะฮะดู เดี๋ยวจะบอกเอ้ยโหมันเลี่ยมจังเลยนี่เรามาดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่าที่เราทำสนามเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างหนึ่งเราต้องใช้คือนี่ฮะ แมคโครเป็นไงของนี่ฮะ รถบด ผมผมบอกแล้วว่าทีมงาน Fatboy Design เราทำเรื่องเล่นเป็นเรื่องจริงเสมออยู่แล้ว เอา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 เฮียเอาหินไปแดกแล้ว อ่าดูเนี่ยรุ่น เจนใหม่ก่อนเราเจนใหม่ก่อน อย่าลืมไล่ยะตกไล่ยะตก โอ้ยลูกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ลูกพี่โรดแม่งห้าวว่ะเอาดีมิด เออไอ้สัตว์เดี๋ยวเห็นกูเห็นหมดโค้งแล้วร้องไห้นะไอ้สัตว์ โอ้โหไงโอ้ยโอ้ยไงมึงดูลูกกูด้วยโอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ไอ้เหี้ยมันว่ะไอ้สัตว์สัตว์มันว่ะเออแล้วเหี้ยดูเด็กเล่นกันได้ดีกว่าไอ้สัตว์ไม่ต้องไปซื้อรถไอ้เหี้ย มึงซื้อทำไมวะ โอ้โหไม่ไงไม่ไงเข้ามาแล้วโอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยชนแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่ได้ว่ะเห็นป่ะบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยแข่งอย่างนี้มันสนุกไอ้เหี้ยไม่ต้องมีอะไรเลยเห็นป่ะ โอ้ดูมาแล้วมาแล้วโอ้โหดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไงโยไอ้สัตว์ เหี้ยจริงๆแต่ละตัวไม่มีห้ามกันเลย เอามา เดี๋ยวมาลองรถดิเอา ลองเหี้ยอะไรมึงอะลอง ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยจอดก่อนดิจอดก่อนดิ จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนลูกจอดก่อนอ่ะตั้งขาตั้งกันไป โอ้โห
ซ้ายเกียร์นะเกียร์มาสูง
โอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์เบาเบาเบาไอ้เหี้ยเบา โอ้โหเหี้ยจริงไอ้สัตว์เออมันสไลด์ได้ปะเดี๋ยวดูหมดของนี่หมด
สองเข้าโค้งเกียร์หนึ่ง
ใช่ โอ้ยเฮ้ยเบาเบาเอ้ย
เออเอออย่างนั้นนะอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยเหี้ย
warm ก่อน burn ยางก่อน warm เครื่องอย่างนี้ก่อน
ลองดิลองดิ
ดีดีโอ้ย
ลองลองกัน
เอาท้ายมา
เฮ้ยใจเย็น
มันไม่มันปกติมันต้องรู้สึกเหวออะแต่มันไม่เหวอไง
เออพี่
มันเลยแบบน่าจะไม่มีเหวอความเลยอะถ้าความอะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ารถใหม่เอาใส่ไปก่อน
แก้ ถ้าทำเปลี่ยนเนาะแต่ว่าไม่มีเบรกหน้านะไม่ต้องใส่เบรกหน้านะ
อืม อืมใส่ไปก่อนมันไม่ใช้ก็ได้
ไม่ไม่ได้ คุ้นนี่มันคุ้น
เออก็ไม่ต้องใช้ไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเบรกนะจัดตัวแข่งมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องสงกรานต์เข้าไปขับดิ
ขอตามสงกรานต์เข้าไปขับก่อน
ไปแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวนะแข่ง
เร็วๆบ้านมันจะมืดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ได้เรื่อง
แสงหมดแล้ว เอาเว้ย ไม่ไม่
ฟังไปนะ
เอ้าร้อนวัยรุ่นร้อนทรงมันได้นะทรงเขาได้อยู่นะแต่มันดีเนี่ยข้อมือไม่
เดี๋ยวเรามาดูรายการแข่งแรกก่อนเลยวันนี้แต่รถกูไม่ได้ลองเลยเนี่ย อ่ะ อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอยู่ นั้นอย่าเบียด โอเคป่ะ โอเคนะดู ห้าสี่สามสองไป
โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
สี่ ชัดโอ้ย โอ้โหเฮียดูมันเกาะขอบนอกเลย
โอ้โหนี่มันใจมันมาเว้ย
เฮ้ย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 
มาแล้วอย่าเว้ยเพิ่งรู้เขาใจเขาเอาตรงนี้เว้ย
แล้วตอนจบก็ลงเนี่ยขึ้นเขาปุ๊บแล้วก็ลงน้ำ
ไม่ใช่ทางตรงอ่ะทางตรงต้องเกียร์สองแหละ
เฮีย
แบบเหมือนเนี้ย
แม่งโคตรรวยไอ้สัตว์
ฝุ่นเปล่า
Everybody out in the world, stop messing around. Calling all you freaks and nerds, you're just missing what you want. My brother's going down the drain, my sister's living the dream.
ไอ้เฮียเอาไอ้นี่มาล่าสิล่ะ ไอ้เฮียไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์เร็วไปแล้วไป
Gotta be against the law to look this damn good.
ตาย
Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for it. To new shoes, we're here all night.
เอ้ย โอ้โหพี่ไอ้เหี้ยฝุ่นแม่งเต็มเลยว่ะ น้ำล้นหน่อยไหมเอ้าไปเล่นอะไรมาเนี่ย
เนี่ยดูดิ
โอ้ยเลือดไอออน อะไรมาเนี่ย
ดูดิ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงแรงว่า
จบกันก่อนแค่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูติดตามสนาม Flat Track ว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างดีกว่านะครับในตอนถัดไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของ Fatboy Design ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นต่อ ไป
It's gotta be against the law to look this damn good, baby. Everybody watch out.